These creatures consume life.
เรียกได้ว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้วสำหรับ Monster Hunter ทุกๆ ภาคที่ต้องออก Expansion เสริม เมื่อตัวเกมหลักวางจำหน่ายไปได้สักพัก และสำหรับภาคล่าสุด Rise ที่ตัวเกมหลักวางจำหน่ายไปตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ ทั้งอารมณ์ของการล่าและการใส่สิ่งใหม่ๆเข้ามา แม้คอนเทนต์เสริมอาจจะน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับภาคอื่นๆ ใครสนใจรีวิว Monster Hunter Rise ตัวเกมหลักก็สามารถรับชมได้จากทางช่อง และรีวิวนี้เราจะมาดูกันว่า Massive Expansion ของภาค Rise ที่ชื่อว่า Sunbreak นี้ จะใส่อะไรเข้ามาให้กับตัวเกมบ้าง รวมไปถึงปรับเปลี่ยนให้เกมนี้น่าเล่นขึ้นกว่าเดิม และควรค่าแก่การกลับมาจับอาวุธล่ามอนกันอีกครั้งหรือเปล่าใน Monster Hunter Rise Sunbreak Review
B O T O.
แน่นอนว่าเมื่อเป็น expansion หรือส่วนขยาย เรื่องราวใน Sunbreak จึงจะต่อจาก Rise รวมไปถึงเพิ่มมอนสเตอร์และพื้นที่ล่าใหม่ๆ และเมืองที่เปรียบเสมือน hub ฐานที่มั่นใหม่ของเรา ส่วนการจะปลดล็อกคอนเทนต์ใหม่ ส่วนของ Sunbreak นั้น เราจะต้องเล่นตัวเกมหลักให้ได้ High Rank แปด ขึ้นไปก่อน แล้วจะมี quest มาเพื่อปลดล็อก Sunbreak แต่สำหรับผู้เล่นที่เพิ่งมาเริ่มใหม่ก็ไม่ต้องกลัว เพราะตัวเกมจะมีเซตอาวุธและชุดเกราะ ที่ช่วยให้เราไต่ไปถึง High Rank แปด ง่ายขึ้น และตัว Expansion นี้ยังมี Hub Town ใหม่ หรือเมืองสำหรับ Hunter ในการเตรียมพร้อมก่อนออกล่า ที่มาพร้อมสิ่งใหม่ๆ และนำของเดิมกลับมาอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นอาหารอย่างดังโงะที่จะช่วยเพิ่ม buff ค่าต่างๆ ช่างตีเหล็กที่มาพร้อมอาวุธและชุดเกราะใหม่ๆ ให้ปลดล็อก ระบบลอตเตอรี่ การบริหารจัดการคู่หูที่มีฟีเจอร์ใหม่และของสวมใส่ให้กับน้องหมาน้องแมว พาลิโคและพารามิวของเราที่มีประโยชน์มากๆเวลาลุยเดี่ยว นอกจาก Hub Town แล้วใน Sunbreak ยังมาพร้อมพื้นที่ล่าใหม่ สอง แผนที่ map แรกคือ Jungle ที่เป็นการนำเอาแผนที่เก่าของ Freedom Unite มาปรับใหม่ให้เหมาะสมกับการเคลื่อนที่ของ Rise มากขึ้น ที่แม้ว่าจะไม่ได้มีขนาดใหญ่โตมากมาย แต่ก็เต็มไปด้วยสิ่งต่างๆให้สำรวจทั้งอุโมงค์หรือเกาะลับ และแผนที่ใหม่ที่ทำมาสำหรับ Sunbreak โดยเฉพาะคือ Citadel ที่มีขนาดมหึมา และยังประกอบไปด้วยสถานที่ที่หลากหลาย รวมไปถึงความลับที่ซ่อนอยู่ด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นหุบเขาน้ำแข็ง หมู่บ้านร้าง หรือหนองน้ำ ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแผนที่ของ Monster Hunter ที่ทำออกมาได้ดีมากๆ และส่วนที่ขาดไม่ได้สำหรับภาคเสริมคือ Monster ตัวใหม่ๆ ที่ส่วนเสริมนี้จะมีตัวหลักๆ สาม ตัว หรือ Three Lords ประกอบไปด้วย ลูน่าการอน การากอม และมาเซโน ที่มาในธีมปีศาจของตำนานฝั่งตะวันตก โดยแต่ละตัวก็ทั้งออกแบบมาได้ดี และการต่อสู้กับพวกมันก็น่าตื่นเต้นมากๆ และยังเพิ่ม variant ของมอนตัวเดิมๆ รวมไปถึงมีการนำเอามอนจากภาคอื่นๆเข้ามาใส่อีกด้วย เมื่อมีส่วนที่ปรับปรุงต่อยอดและส่วนที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่แล้ว ก็มีส่วนที่ไม่ได้ไปต่อเช่นกัน นั่นก็คือ Quest Rampage ที่เป็นแบบ Tower Defense ให้เราสร้างกับดักจัดการกับมอน wave ต่างๆ และป้องกันฐานทัพให้ได้ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ใน Rise นั้น ไม่ได้ถูกนำมาสานต่อใน Expansion Sunbreak ที่แม้ว่าจะไม่ใช่ส่วนที่ยอดเยี่ยมอะไรมากมาย แต่ก็แอบค้างคาไปสักหน่อยสำหรับใครที่ชอบก็อาจจะต้องมารอลุ้นกัน ว่าจะมีอัปเดตในอนาคตหรือเปล่า
We will prevail! Hold nothing back!
แกนหลักของ Monster Hunter คือเกมที่จะให้คุณได้ออกล่ามอนสเตอร์ตั้งแต่ลูกกระจอกไปจนถึงขนาดมหึมา ที่สามารถเล่นได้ทั้งแบบคนเดียวและออนไลน์กับเพื่อนๆ ด้วยอาวุธมากมาย เช่น ดาบ โล่ ขวาน และอาวุธสุดพิสดารอื่นๆ ที่แต่ละประเภทก็จะมีmechanic วิธีการเล่นและ Move Set ที่ส่งผลต่อ Play Style แตกต่างกัน โดยตั้งแต่ภาค Rise นั้น ตัวเกมได้ยกเครื่องและเพิ่มเติม gameplay ใหม่ๆเข้ามามากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบ Switch Skills ที่ต่อยอดมาจาก Generation และ Wirebug ที่ช่วยให้ผู้เล่นสามารถเคลื่อนที่ในแผนที่ได้อิสระมากขึ้น รวมไปถึงนำมาใช้ต่อสู้ได้ลื่นไหลขึ้นมากๆ และกลายเป็นปัจจัยสำคัญของภาคนี้เลย นอกจากนั้นยังส่งผลต่อการออกแบบแผนที่ใน Rise อีกด้วย ทั้งความสามารถในการห้อยโหนด้วย Wirebug และการทำ Wall Run วิ่งไต่กำแพง ที่ช่วยเพิ่มมิติของการสำรวจให้มีอิสระมากขึ้น นอกจากนั้นยังเพิ่ม Collectibles ที่เรียกว่า Relic Records ที่หาได้ตาม map เพื่อช่วยบอกเล่า lore ของแต่ละพื้นที่อีก อีกส่วนที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน Sunbreak คือ Move Set ใหม่ๆ ของ Switch Skill และการ Swap หรือให้เราสามารถสลับ Switch Skill สอง เซตที่เลือกเอาไว้ขณะออกล่าได้ทำให้เราเข้าถึง Move Set ที่แตกต่างกันได้มากขึ้น และช่วยเพิ่มความหลากหลายในการต่อสู้และอิสระในการ customize ตัวเราได้มากกว่าเกม Monster Hunter เกมก่อนๆ loop ในการเล่นของ Monster Hunter ยังคงเรียบง่าย นั่นก็คือการออกไปรวบรวมวัตถุดิบภายใน map หรือพื้นที่การล่าที่จะได้จากมอนสเตอร์หรือหาได้ตามแผนที่ เสร็จแล้วก็กลับมายังเมืองเพื่อ craft อุปกรณ์ที่ดีขึ้น แล้วก็กลับไปล่ามอนสเตอร์ที่เก่งขึ้น เพื่อวัตถุดิบที่ดีขึ้น และเอามาต่อยอดเป็นอุปกรณ์ที่ดีขึ้นไปอีก วนไปอย่างนี้ที่แม้จะดูธรรมดา แต่ความสนุกของ Monster Hunter ก็คือช่วงเวลาการออกล่า ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางภายใน map การสังเกตมอนสเตอร์ และโดยเฉพาะเวลาต่อสู้กับมอนสเตอร์แต่ละตัวที่ทั้งท้าทายและสนุกมากๆ รวมถึงใน Rise และ Sunbreak ก็เช่นกัน นอกจากอาวุธชุดเกราะดีๆ และทักษะการเล่นแล้ว ยังมีส่วนอื่นๆ ที่จำเป็นต่อการออกล่าอีก เช่น คุณลักษณะส่วนของธาตุหรือ Element ที่จะส่งผลต่างๆ การค้นหาอาวุธที่เหมาะสมกับสไตล์การเล่น และมอนที่เราจะล่า พร้อมกับฝึกฝนเทคนิคและจังหวะต่างๆ ให้เชี่ยวชาญ ก็สำคัญมากๆ ที่จะช่วยให้เราทำภารกิจสำเร็จ โดยเฉพาะบรรดานักล่ามือใหม่ ที่แม้ว่าภาค Rise และ Sunbreak จะเปิดรับ Newcomer มากกว่าหลาย ๆ ภาคที่ผ่านมา และแม้ว่าคุณจะเป็นเซียนเกม action ขนาดไหน ก็ยังคงต้องปรับตัวกับการเล่นใน Monster Hunter Rise Sunbreak อยู่ดี แต่ถ้าคุณเข้าใจ mechanic ของเกมเมื่อไหร่ ก็รับรองได้เลยว่าจะเมามันและติดหนึบกับการล่าใน Rise และ Sunbreak แน่นอน ไม่ว่าจะลุยเดี่ยว หรือออกล่ากับเพื่อนๆก็ตาม สำหรับงาน art style ของเกมนี้ตั้งแต่ Rise มาจนถึง Sunbreak นั้น ถือว่าโดดเด่นมากๆอยู่แล้ว ทั้งในแง่ของเกม และเมื่อเทียบกับ Monster Hunter ภาคอื่นๆ ด้วยการนำเอาอารมณ์ของฝั่งตะวันออกมาเป็นธีมหลักของเกม ส่วนใน Sunbreak ก็ผสมเอาธีมแบบตะวันตกเข้ามาได้อย่างลงตัว และในแง่ของกราฟิกและ Performance นั้น บนเครื่องอย่าง Nintendo Switch ก็เรียกได้ว่าเป็นเกม Third Party ที่รีดประสิทธิภาพของเครื่องออกมาแทบจะทุกหยด ที่ถือว่าสวยงามแล้วก็ลื่นไหลอย่างที่เครื่องไฮบริดเครื่องนี้จะทำได้ โดยจะมี frame rate ประมาณ สามสิบ เอฟ พี เอส ส่วนบน pc นั้นก็จะได้ทั้งความละเอียดที่สูงขึ้นและลื่นไหลกว่าอยู่ที่ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส เลย อีกส่วนที่ไร้ข้อกังขาคืองานด้านเสียง ตั้งแต่ Ambience ของแต่ละพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็น map ล่ามอนสเตอร์หรือหมู่บ้านเมืองต่างๆ ก็ทำออกมาได้ดีมากๆ Sound Effect ที่หนักหน่วง ที่ช่วยให้ทุกการต่อสู้มี Impact และเต็มไปด้วยความเป็น Monster Hunter รวมไปถึง Soundtrack ของแต่ละเหตุการณ์ที่ช่วยบิวอารมณ์ ความตื่นเต้นได้อย่างสุดยอด และจบ mission ได้อย่างฟินและผ่อนคลายสุดๆ
All done! Nothing personal.
สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่น Monster Hunter หรือไม่ได้เล่นภาค Rise มาก่อน Sunbreak ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ แม้จะยังคงมี learning curve หรือการปรับตัวเรียนรู้การเล่นที่สูงกว่าเกม action เกมอื่นๆอยู่ก็ตาม แต่ด้วยโลกของ Monster Hunter ที่มีเอกลักษณ์ โดยเฉพาะใน Rise และ Sunbreak gameplay ที่สนุกตื่นเต้น ผ่านงานภาพและเสียงที่เต็มประสิทธิภาพ โดยเฉพาะบนเครื่อง Switch ส่วนใครที่ฟินกับภาค Rise มาแล้วก็น่าจะสนุกกับ Expansion ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน Sunbreak ได้อยู่ กับสิ่งใหม่ๆที่ใส่เข้ามาให้ทั้ง map Monster และระบบใหม่ๆ รวมไปถึงประกาศอัปเดตที่ทีมงานออก Roadmap มาแล้ว ดังนั้นจากตัวเกมหลักเดิมที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ก็ยิ่งทำให้ Monster Hunter Rise Sunbreak ยังคงเป็นอีกหนึ่งภาคที่นักล่าแย้ทั้งมือเก่าและมือใหม่ห้ามพลาดเด็ดขาด
<laughs> All in a day's work.
และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Monster Hunter Rise Sunbreak พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ